ขอกล่าวคำว่าสวัสดี นี่ก็เพิ่งวันที่10มกราคม ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน พระวจนะของพระเจ้า ที่มีต่อพวกเราต่อข้าพเจ้าและต่อพวกท่านที่เราจะใช้พระวจนะพึ่งพระวจนะวางใจในพระวจนะเพื่อหนุนใจเรา ให้โตขึ้นตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณให้ได้ อาเมนเพื่อวจนะของพระเจ้าจะไม่เป็นหมัน แต่จะเป็นชีวิตสร้างชีวิตเราขึ้นให้ชนะปัญหาตามชอบพระทัยของพระเจ้า อาเมน พระวจนะของพระเจ้ายังอยู่ในพระธรรมวิวรณ์พระเจ้าได้ทรงโปรดผูกพันข้าพเจ้า ในการที่จะกล่าวตามที่พระเจ้าทรงโปรดให้เรากล่าวพระวจนะนั้น พระวจนะของพระเจ้า ปรากฏอยู่ ถ้อยคำถึงคริสตจักรเมืองธิยาทิรามาถึงตรงนี้เพราะบทที่2ยังไม่จบพี่น้องที่รักถ้าจบแล้วเราจะสามารถสรุป ข้อความเนื้อหาสาระก่อนที่เราจะก้าวไปสู่การนมัสการในสวรรค์บทที่4นั้น ชื่อเสียงดีเป็นที่น่ายกย่องสรรเสริญ เราต้องมีชีวิต ชื่อเสียงดีประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวิญญาณประกอบเฉพาะคนที่มีเชื่อในพระองค์เท่านั้นอาเมนนั่นคือคุณสมบัติพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ก็เหมือนกัน ท่านอาจารย์ยอนท่านอยู่ในระหว่างประมาณคศ90หรือถึง95ท่านเขียนพระคัมภีร์ทุกเล่มรวมระยะเวลาของท่านแบ่งเวลาที่จะเขียนตามการทรงนำของพระเจ้าตอนนี้เป็นนิมิตเฉพาะระหว่างท่านกับพระเจ้า ให้เขียนในยุคสุดท้าย บรรจุเข้าไปในพระธรรมวิวรณ์ทั้งสิ้น22บทในตรงนี้บอกว่าพระเจ้าถ้อยคำถึงคริสตจักรเมืองธิยาทิรา ถ้อยคำของถึงคริสตจักรเมืองธิยาทิราคริสตจักรนั้นก็แตกต่างกันไปตามที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไปก่อนหน้านั้น ที่พระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึง เกี่ยวกับคริสตจักรแต่ละแห่งก็แตกต่างกันไปตามหลักการประพฤติเพราะคริสตจักรทุกแห่งไม่ใช่ เป็นผู้ที่ รู้เรื่องทั้งหมดเป็นผู้เข้าใจทั้งหมดมีชีวิตไม่บกพร่องไม่ชีวิตไม่สมบูรณ์ทั้งหมดไม่ใช่ แต่จะได้แต่ละคนมา ต้องฝัดร่อนต้องเริ่มจากการที่จะเรียนรู้ชีวิตในการที่เข้านอกออกใน ต้องเป็นผู้ที่ เป็นสมาชิกคริสตจักรซึ่งมีการรับรอง เป็นสมาชิกคริสตจักรจากการที่นำวิญญาณเชื่อพระเจ้าแล้วพี่น้องต้องเจริญเติบโต กับการดูแลเอาใจใส่มองภาพชีวิตของแต่ละคนที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้เจิมท่านยอนไว้เลยเป็นพิเศษเลยพี่น้องที่รัก เป็นพิเศษให้รับนิมิตให้รับคำพยากรณ์พระองค์ทรงพบกับท่านแต่จริงพบกันอยู่แล้วแต่ตรงนี้อยู่เกาะปัตมอส เราเห็นถึงพระคุณความรักของพระเจ้าในตรงนี้ว่า ข้าพเจ้าอ่าน แล้วพวกท่าน สลับกับข้าพเจ้าการที่พระเจ้าทรงเขียน ให้ท่าน ยอนเขียนนั้นจงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองธิยาทิราว่า พระองค์ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงมีพระเนตรเหมือนอย่างเปลวไฟ และทรงมีพระบาทเหมือนทองสำริดได้ตรัสดังนี้ว่า
เรารู้จักความประพฤติของเจ้ารู้เรื่องความรักความเชื่อการปฏิบัติและความทรหดอดทนของเจ้าและรู้ว่าความประพฤติในตอนปลายนั้นดีกว่าตอนต้น
แต่เรามีข้อที่จะต่อว่า เจ้าบ้างคือเจ้าทนฟังเยเซเบลผู้หญิงที่อ้างตัวเป็นผู้เผยพระวจนะ นางสอนและล่อลวงบรรดาผู้รับใช้ของเราให้ล่วงประเวณีและกินอาหารที่บูชารูปเคารพ
เราให้โอกาสนางเพื่อจะได้กลับใจใหม่แต่นางก็ไม่ประสงค์จะกลับใจจากการล่วงประเวณี
นี่แน่ เราจะโยนนางไว้บนเตียงคนไข้และโยนพวกที่ล่วงประเวณีกับนางไว้ในความยากลำบากยิ่งใหญ่ นอกจากว่าพวกเขาจะกลับใจจากการประพฤติชั่วของนาง
เราจะประหารลูกๆของนางให้ตายแล้วคริสตจักรทั้งหมดจะได้รู้ว่าเราเป็นผู้ตรวจสอบความคิดและจิตใจและเราจะให้กับเจ้าทั้งหลายแต่ละคนตามความประพฤติของพวกเจ้า
สำหรับพวกเจ้าที่เหลืออยู่ในเมืองธิยาทิราที่ไม่ถือคำสอนนี้และไม่รู้จักสิ่งที่เขาเรียกว่า ความล้ำลึกของซาตานเราขอบอกว่าเราจะไม่มอบภาระอื่นแก่พวกเจ้า
ถึง
อย่างไรก็ดีจงยึดมั่นสิ่งที่มีอยู่จนกว่าเราจะมา
และคนที่ชนะและปฏิบัติงานของเราจนถึงที่สุดเราจะประทานสิทธิอำนาจเหนือบรรดาประชาชาติกับเรา
และเขาจะปกครองดูแลคนทั้งหลายด้วยคทาเหล็กเหมือนอย่างหม้อกระเบื้องที่ถูกตีแตก เป็นเสี่ยง
เหมือนอย่างที่เราได้รับอำนาจจากพระบิดาของเราแล้ว และเราจะมอบดาวประจำรุ่งให้กับเขาด้วย
ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย
อาเมน